โยนได้ พี่โยนไม่ได้
มีใครร้องเพลงใหม่ของเบนได้บ้างไหมคะ เพลงใหม่ของเบนชื่อเพลงอะไรคะทุกคน อะไรนะไม่ได้ยินเลย ร้องได้ไหมคะ ถ้าร้องได้เดี๋ยวเอาโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นไปเลย แล้วจะลงไปจุ๊บหนึ่งทีด้วย
พี่เขาตะโกนคนแรก
มาเดี๋ยวเบนร้องด้วย
อะไร
จบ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 มา เอาใหม่เอาใหม่มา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 
เป็นไม่มีอะไร
เอาผิดผิดผิดพอพอลูก นี่ขนาดเปิดเนื้อแล้วนะ คนไหน
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเบาแล้วร้องไปแล้วรอบหนึ่ง
ไม่ได้เขาโปรโมท
มา พร้อมกันนะพี่ขึ้นก่อนพี่ขึ้นก่อน อ่ะพรุ่งนี้ขอคนละหนึ่งวิวนะคะ
อยากทำเป็นไม่มีอะไร
แต่ใจฉันยังคงฝืน
ยิ่งคิดจะลืม
ไม่ไหว คิดถึงคิดถึงไม่ใช่ไม่ไหว เอาไปเอาไปไปให้ ยิ่งคิดจะลืมกับยิ่งคิดถึงไม่ใช่ไม่ไหว ตายแล้ว
ตายแล้วเขาเป็นไรพอพอพอ
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้บ้างมา เหลือกี่อันเนี่ย
สามครับ